สอนในการทำอ่า red อ่า red gem กับ yellow gem นะครับผมอ่า จุดทำ quest ก็จะอยู่ที่นี่ครับปายอนนะครับผมปายอนนี่ ตัวปายอน patch หนึ่งนี่เลยอ่าพอ warp มาถึงปายอนแล้วครับมันก็เดินขึ้นมาครับ สิ่งที่ต้องมีครับคือนี่ฮะ blue GEM STone ครับ อัตราสองต่อหนึ่งนะ อ่า นี่ครับเดินขึ้นมาครับ อยู่ข้างบนกาฟานี่ฮะ แล้วก็เดินขึ้นมาเลยฮะ นี่ เอ็น พี ซี จะอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อว่าเจสฮะ เจสหรือ เจ ดี ก็ได้ฮะ เจ ดี ก็ได้ เจสก็ได้ฮะ โอเค แล้วก็กดคุยกับเขาครับ อ่าเห็นไหมฮะ blue gem ไปเป็น red gem ฮะ red gem แลกไปเป็น yellow gem yellow gem แลกเป็นกลับเป็น blue gem ครับผม เราก็จะทำการแลก blue gem ทั้งหมด อืม อ่า ตามค่าจำนวนระบุนะครับผม เราก็แลกทั้งหมด อ่า สองเม็ด ใช้สองต่อหนึ่งนะครับผม แลก blue gem เป็น red gem แล้วก็แลกปุ๊บเห็นไหมเราก็ได้ red gem มาสองเม็ดนะครับผม ถ้าเกิดเราจะแลกเป็น yellow gem แล้วก็ใช้ red gem นี่แลกเป็น yellow gem ฮะ ก็ใช้เหมือนกันครับสองต่อหนึ่งฮะ ใช้ yellow gem ฮะแลก เท่าที่ทำได้ครับ ปึ้มฮะ ก็จะเสีย red gem ไปสองครับ แลก yellow yellow gem มาหนึ่งเม็ดครับผมก็จบครับ นี่ฮะ เอ็น พี ซี ครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ในการแลกอ่า blue gem เป็น yellow gem ไอ้เป็น red gem แล้วก็แลก red gem เป็น yellow gem นะครับผม แล้วก็ย้อนกลับไปเป็น blue gem เหมือนเดิมครับผม ก็สำหรับใครที่ฟาร์มอ่าวาบิลันนะ drop blue gem มาก็มาเพิ่มมูลค่าได้ฮะ มาแลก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 ก็เป็นอ่า red gem เนาะ red gem ก็ใช้ในการใช้ skill ของ mage ฮะ Stone Curse ฮะ ก็ใช้สองต่อหนึ่งนะก็ต้นทุนประมาณ สี่ร้อยถ้าซื้อ ดี ซี มันสี่ร้อย สี่ร้อยเศษๆนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ดี ซี blue gem มาสองก้อนก็เกือบประมาณแปดร้อย อาร์ พี แปดร้อยต่อหนึ่งเม็ดเนาะหนึ่ง red gem เนาะ red gem เขาอาจจะขายกันอยู่ที่หลักพันนะ โอเคครับผมก็จบ quest ครับ ในการแปลง blue gem เป็น red gem red gem เป็น yellow gem แล้วก็ yellow gem เป็น blue gem ครับผมก็จบ quest แต่เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ที่ช่องของ YouTube และใต้คลิปด้วยนะครับผม เอาไว้พบกันใหม่ครับ กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ บ๊ายบายจ้า